ก่อนที่จะดูคลิปนี้นะครับ ผมขอแนะนำให้กลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ให้หมดก่อน เพื่อความเข้าใจที่ครบถ้วนตรงกันนะครับ เวลาที่เราพูดถึงพวก Dwemer หรือว่าพวก Dwarf เนี่ยเราก็มักจะนึกถึงคนแคระถูกไหมครับ ยิ่งถ้าเกิดว่าเราบอกว่าเป็นคนแคระที่มีความสามารถด้านเทคโนโลยีนะครับในการสร้างของ มันก็ยิ่งทำให้เรานึกถึงคนแคระที่หน้าตาประมาณนี้นะครับ มากขึ้นไปอีก แต่ว่า ถ้าเกิดว่าเราพูดถึงคนแคระนะครับ หรือว่าพวก Dwemer ที่เป็น คนตัวเล็ก หัวงอกเครายาวๆลงพุง จะใช่จริงหรือเปล่า จริงอยู่ครับที่ในตัวเกม Skyrim เนี่ยเราอาจจะไม่ได้เจอกับเผ่า Dwemer เลยนะครับ แต่ว่าเราก็พอจะเดารูปร่างของพวกเขาได้จากชุดเกราะที่ยังเหลืออยู่ จะเห็นว่าชุดเกราะเนี่ยจริงๆแล้วมีขนาดเท่าๆกับตัวเราเลย แต่ว่า ถ้าชุดเกราะพวกนี้เท่าๆกับตัวเราจริงแล้ว ทำไมคนถึงเรียกพวกเขาว่า Dwemer ซึ่งแปลว่าคนแคระล่ะ จริงๆแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นคนเริ่มเรียกครับ จริงๆแล้วพวกของ Dwemer เนี่ยก็เป็นเอลฟ์เผ่าหนึ่งนะครับ ซึ่งเราเรียกพวกเขาว่า Deep Elf นะครับ ส่วนสูงลักษณะทุกอย่างของเขาใกล้เคียงกับเอลฟ์เผ่าอื่นๆนะครับ โดยทั่วๆไปนะ แต่ว่า คนที่เรียกพวกเขาว่า Dwemer เนี่ยก็คือพวกยักษ์นั่นเอง ซึ่งก็พอจะเดาได้ครับว่าเมื่อใครก็ตามที่ถูกเทียบกับเผ่ายักษ์นะครับ ก็จะถูกมองว่าเป็นคนแคระถูกไหมเพราะเขาจะเทียบกับส่วนสูงของตัวเขาเอง ทีนี้เรามาพูดถึงชื่อของเขาบ้าง ถ้าเราพูดถึง Snow Elf Snow Elf ก็จะเป็นพวกที่ใช้ชีวิตอยู่กับหิมะอยู่ในพื้นที่หนาวๆ ถูกไหมครับ ถ้าเกิดว่าเราพูดถึงพวกของ Wood Elf Wood Elf เนี่ยก็จะเป็นพวกที่อยู่ในป่านะครับ เขาถึงได้ชื่อว่า Wood Elf ไงถูกไหมเพราะอยู่ในป่านะครับ และในขณะเดียวกันครับ พวก Deep Elf ที่ผมกำลังพูดถึงอยู่นี่นะครับ ก็ตามชื่อครับ พวกเขาอาศัยอยู่ลึกลงไปใต้ดินนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราได้พบกับสิ่งก่อสร้างของพวก Dwemer ครับ มันก็มักจะอยู่ชั้นใต้ดินลึกๆลงไปนะครับ มีเพียงส่วนยอดแค่นิดเดียวที่โผล่ขึ้นมาเป็นแค่ทางเข้าออกเท่านั้นเอง แล้วก็อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าพวก Dwemer เนี่ยมีเทคโนโลยีที่เหนือกว่าเผ่าอื่นมากๆนะครับ มันเหมือนกับว่าเราคิดภาพตามนะ ในปัจจุบันนะครับ เรายังคงใช้ดาบใช้ธนูสู้กันอยู่เลย แต่ว่าเมื่อหลายพันปีก่อนที่มีพวก Dwemer อยู่เนี่ย พวกเขาสามารถสร้างหุ่นยนต์ เอ ไอ นะครับ ที่สามารถควบคุมตัวเองได้ไม่ต้องใช้คนสั่งการนะ แล้วหุ่นยนต์พวกนี้สามารถมีพลังงานอยู่ได้หลายพันปีนะครับ และสาเหตุที่พวก Dwemer มีวัฒนาการที่ล้ำหน้าไกลกว่าเผ่าอื่นๆมาก นั่นก็เพราะแร่สีฟ้าครับ ที่เราเรียกมันว่าเอเธเรียมนะครับ มันจะมีลักษณะคล้ายๆกับคริสตัลสีฟ้าๆเนี่ย ก็คือเป็นหินใสๆสีฟ้าๆนะครับ แล้วก็มันเป็นแร่ที่มีพลังเวทมนต์อยู่ในตัว ซึ่งพวกเขาขุดลงไปใต้ดินลึกมากแล้วก็ได้เจอมันนะครับ ซึ่งที่ที่เขาเจอเนี่ยในปัจจุบันเราเรียกที่นั่นว่า Blackreach แต่การที่จะใช้แร่นี้เนี่ยมันใช้ยากซะจนแทบจะเรียกว่าเป็นไปไม่ได้นะครับ นั่นทำให้ไม่มีใครสามารถใช้งานแร่พวกนี้ได้ในเอ่อในเรื่องของสกายริม แต่ว่า ในตอนนั้นครับเผ่า Dwemer เนี่ยได้ศึกษามันอย่างหนักนะครับ แล้วในที่สุดเขาก็สามารถ เข้าใจวิธีใช้และวิธีที่จะหลอมมันออกมาเป็นอาวุธและอุปกรณ์ต่างๆมากมาย แล้วหลังจากที่พวก Dwemer เนี่ยได้เข้าใจพลังของแร่เอเทเรียมแล้ว พวก Dwemer ก็เริ่มทำการกระจายกันออกไปตามพื้นที่ต่างๆของสกายริมนะครับ เพื่อตั้งโรงหลอมบ้างศูนย์วิจัยบ้างนะครับ ซึ่งก็จะมีหลายๆอาคารอย่างที่เราเห็นในตัวเกมของสกายริมนั่นแหละ เอาละทีนี้เราจะพักเรื่องของ Dwemer เอาไว้นิดนึงก่อนนะครับ ขอย้อนความกลับไปนิดนึงเกี่ยวกับคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งมันจะเป็นเรื่องราวของ Night of Tears นะครับ หวังว่าจะยังจำเรื่องนี้กันได้ เป็นเหตุการณ์ที่ Snow Elf ครับได้สู้กับ ชาวนอร์สนะครับ แต่ว่าสุดท้าย Snow Elf ก็พ่ายแพ้ไป แล้วพวก Snow Elf ที่เหลืออยู่นะครับ ที่ยังไม่ตายนะ ก็ถูกขับไล่ลงไปใต้ดิน ถูกต้องครับ ในระยะเวลานั้นเนี่ย ใต้ดินมีพวก Deep Elf หรือว่าพวก Dwemer เนี่ยอาศัยอยู่ก่อนแล้วด้วย แต่ลองคิดนะ ถ้าเกิดว่าเราเป็นพวก Snow Elf นะครับ ที่เพิ่งแพ้สงครามมานะครับ เราคงไม่อยากทำสงครามกับเผ่า Deep Elf อีกถูกไหมที่ต้องลงมาข้างล่างนะครับ เพราะว่าเผ่า Deep Elf เนี่ยมีเทคโนโลยีขั้นเทพนะครับ พวกเขาก็คงคิดเหมือนกันนะครับทำให้พวก Snow Elf เนี่ยได้ขอความช่วยเหลือจากเผ่า Dwemer นะครับ ซึ่ง Dwemer ก็ให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะครับ ทั้งอาหารทั้งที่พักที่อยู่อาศัยนะครับ ครบถ้วน แล้วเขาก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข แต่ไม่ตลอดไปนะครับ เพราะว่างานนี้เนี่ยฝั่งของ Dwemer เองครับที่คิดไม่ซื่อนะครับ มันเป็นเหมือนกับเคราะห์ซ้ำกรรมซ้อนน่ะของเผ่า Snow Elf นะครับ พวก Dwemer เนี่ยได้ใช้เห็ดชนิดพิเศษนะครับที่สามารถหาได้ในแบ็กลิสเนี่ย ทำให้พวก Snow Elf ตาบอดทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ใช้งานพวกเขาเยี่ยงทาส ตอนนี้น่าจะพอคุ้นๆกันบ้างแล้วนะครับ ถ้าพูดถึงตัว ตัวละครนะครับที่เป็นเอลฟ์ที่หูยาวผิวซีดนะครับ ตาบอดแล้วก็เป็นทาสแล้วก็ยังอยู่ในพื้นที่ของ Dwemer ถูกต้องครับอย่างที่คิดเลยนะครับ พวก Snow Elf ถูกวางยาและถูกใช้งานเยี่ยงทาสเราเรียกพวกนี้ว่า Falmer โดยคำว่า Falmer เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามาจากภาษาอะไรนะครับ แต่ว่าถ้าแปลเป็นไทยแล้วเนี่ย Falmer ก็แปลว่าผู้ถูกทรยศนั่นแหละ แล้วก็หลังจากที่เวลาผ่านไปนะครับ พวก Falmer ก็ถูกใช้งานเยี่ยงทาสนะครับสักระยะหนึ่ง แต่ว่าก็ใช่ว่าพวก Falmer จะยอมถูกรังแกฝ่ายเดียวตลอดไปนะครับ ในที่สุดเนี่ยพวก Falmer ก็เริ่มจับอาวุธครับ แล้วก็ประกาศสงครามกับเผ่า Dwemer ซึ่งสงครามนี้ถูกเรียกว่า War of the Crack นะครับ ซึ่งผมคิดว่าเพื่อนๆก็คงคิดคล้ายๆผมนะครับ ก็คือสงครามนี้มันห่างชั้นมากๆนะครับ มันเป็นการต่อสู้ระหว่างกองทัพเอลฟ์ตาบอดนะกับเอลฟ์ขั้นเทพที่มีหุ่นยนต์ เอ ไอ เป็นกองทัพอะครับ มันเป็นมวยคู่ที่ ไม่มีลุ้นเลยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยเเรายังไม่ต้องสนใจมากนะครับ แต่ว่าสงครามนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างยืดเยื้อพอสมควรนะครับ เราก็จะปล่อยให้เขาสู้ไปก่อน เอาเป็นว่าเราทดไว้ในใจนะครับ ว่าตอนนี้ Falmer กับ Dwemer นะครับกำลังทำสงครามกันอยู่ ทีนี้เรากลับมาดูที่โลกภายนอกกันบ้างนะครับ หลังจากที่ชาวนอร์ทเนี่ยได้ครอบครองสกายริมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะพวกเขาก็ พยายามที่จะใช้กองทัพขยายอาณาเขตออกไปอีกนะครับในทางมอร์วินซึ่งอยู่ตะวันออกนะครับ ซึ่งมอร์วินเนี่ยเป็นพื้นที่ของชาวเอลฟ์ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับคือประชากรเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเอลฟ์นะครับ เผ่าของดอมเมอร์เนี่ยก็เลยจับมือกับเอลฟ์อีกฝ่ายหนึ่งนะครับอีกเผ่าหนึ่งสิถึงจะถูกจับมือกับเอลฟ์อีกเผ่าหนึ่งนะครับซึ่งมีชื่อเรียกว่าชิมเมอร์นะครับเพื่อที่จะขับไล่ชาวนอร์ทออกไปจากมอร์วินให้หมดนะครับ ทำให้ชาวนอร์ทเนี่ยก็ต้องกลับไปอยู่ในสกายริมนิ่งๆนะครับทำอะไรไม่ได้เพราะว่าไม่มีทางเลยที่จะสู้กับสองเผ่านี้ได้ ซึ่ง ตอนในเวลานี้นะครับก็แปลว่าเผ่าของดอมเมอร์เนี่ยทำสงครามหลายๆสงครามพร้อมกันมากๆนะไม่ว่าจะเป็นสงครามภายในกับ Falmer หรือว่า สงครามที่ต้องสู้กับชาวนอร์ทเองก็ด้วยนะครับซึ่ง ทำให้เกิดการล้มตายค่อนข้างเยอะสำหรับเผ่าของดอมเมอร์นะครับพวกเขาก็เลยเริ่มมีความคิดที่ว่าพวกเขาจะใช้เวทมนต์และเทคโนโลยีที่เขามีอยู่เนี่ย สร้างพลังอำนาจใหม่ให้กับตัวเองซึ่งนั่นก็คือความเป็นอมตะ แต่ว่าความเป็นอมตะมันเป็นพลังระดับเทพเจ้าคงไม่ใช่ว่าใครๆก็จะสร้างได้ถูกไหมมันก็มีของที่จำเป็นจะต้องใช้เหมือนกันนะครับ และหลังจากนั้นครับในช่วงเวลาที่ไม่มีการบันทึกไว้แน่นอนไม่ได้บอกปีพศเอาไว้แน่นอนนะครับ เผ่าของดอมเมอร์เนี่ยก็ได้ค้นพบสิ่งที่เรียกว่าหัวใจแห่งลอแคนผมหวังว่าจะยังไม่ลืมนะว่าลอแคนเป็นใครนะครับลอแคนก็คือเทพที่เป็นคนริเริ่มสร้างจักรวาลนะครับซึ่งเทพก็มีปัญหาของเทพนะครับหลังจากที่เขาสร้างจักรวาลสร้างโลกเรียบร้อยแล้วนะครับลอแคนก็ถูกเทพองค์อื่นตัวอื่นแล้วกันเป็นตัวไปแล้วกัน <laughs> เป็นโดนเทพตัวอื่นนะครับควักหัวใจออกมาก็คือฆ่าทิ้งนะครับควักหัวใจออกมาแล้วก็เอาหัวใจเนี่ยมาซ่อนเอาไว้ในแทมเรียวนะครับซึ่งจุดที่ซ่อนเอาไว้เนี่ยก็คือ Red Mountain แต่ถึงแม้ว่าจะซ่อนไว้แล้วนะครับแต่พวกดอมเมอร์ก็สามารถหามันเจออยู่ดีนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับพวกดอมเมอร์ก็ทำการศึกษามันนะครับเราก็ได้รู้ว่า หัวใจอันนี้เนี่ยมีพลังมหาศาลพวกดอมเมอร์ก็เลยทำการสร้างไอเทมขึ้นมาสามชิ้นนะครับเพื่อที่จะใช้พลังงานของหัวใจอันนี้ นั่นก็คืออันแรกนะก็คือ Keening นะครับอันที่สองคือ Sunder และอันที่สามก็คือ Veilguard นะครับ ซึ่ง ทันทีที่เรื่องนี้นะครับเข้าถึงหูของพวกแชมเมอร์เนี่ยพวกเขาก็ไม่เห็นด้วยแบบสุดๆนะครับในเรื่องของความเชื่อกับเทพเจ้าว่าเฮ้ยอยู่ๆนายจะเอาหัวใจเทพมาทำอย่างนี้มันไม่ไม่เหมาะสมนะครับแต่ว่า ด้วยปัญหานี้นะครับทำให้แชมเมอร์กับดอมเมอร์เนี่ยถึงกับทำสงครามกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมได้บอกไปว่าสภาพของเผ่าของดอมเมอร์ตอนนี้เนี่ย ไม่ได้พร้อมสำหรับการสู้รบเอาซะเลย และระหว่างการสู้รบครั้งสุดท้ายนะครับ ตอนนั้นเนี่ยเผ่าของ Dwemer พร้อมแล้วนะครับ ที่จะใช้เอ่อที่จะทำพิธีนะครับกับหัวใจแห่งลอแคนที่ Red Mountain นะ พวกของ Shimmer ครับก็บุกเข้ามาโจมตีนะครับ แล้วก็สามารถเอาชนะพวกของ Dwemer ได้ไม่ยากนะเพราะตอนนั้นเนี่ยเขาก็แทบจะเรียกว่าสู้ไม่ไหวแล้วนะครับ ไม่มีแรงแล้ว แต่ว่าก่อนที่สงครามจะทันรู้ผลแบบชัดเจนนะครับ พวก Dwemer ก็ตัดสินใจว่าเราต้องรีบแล้วแหละ ต้องรีบทำพิธีกับหัวใจแห่งลอแคนเพื่อสร้างความเป็นอมตะนะครับ แล้วก็จะได้พลิกสงครามให้ตัวเองกลับมาชนะ แต่ว่ากลายเป็นว่าผลของพิธีมันไม่ได้ออกมาเป็นอย่างที่คิดนะครับ นั่นก็เพราะว่าทันทีที่ไอเทมทั้งสามชิ้น สัมผัสเข้ากับหัวใจแห่งลอแคนนะครับ พวก Dwemer ทั้งหมดก็หายไป หายไปในที่นี้ผมหมายถึงหายไปแบบหายไปเลยครับ หายไปแบบว่า ไม่มีศพให้เห็น ไม่มีคราบเลือด ไม่มีซากกระดูก คือหายไปแบบว่าเหมือนไม่เคยมีตัวตนมาก่อนเลย แต่ก็อย่างที่เรารู้กันนะครับ ถึงแม้ว่าเผ่า Dwemer จะหายไปแต่สิ่งก่อสร้างและสิ่งที่เขาทำเอาไว้ก็ยังคงอยู่ถูกไหม ซึ่งนั่นหมายความว่าหัวใจแห่งลอแคนและอุปกรณ์ทั้งสามชิ้นนั้น ตอนนี้ก็ยังคงอยู่ครับ และตกอยู่ในมือของเผ่า Shimmer แล้วในเวลานั้นนะครับหัวหน้าของเผ่า Shimmer เนี่ยมีชื่อว่าเนเรวานะครับ เขาก็ได้อัญเชิญเทพอซูล่าลงมานะครับ เพื่อถามว่า เขาควรจะทำยังไงดีกับไอเทมพวกนี้นะครับ ที่มีพลังมากขนาดนี้ อซูล่าก็เลยให้วิธีการกับเขาไปนะครับ ว่าต้องทำยังไงถึงจะสามารถแยกพลังไอเทมพวกนี้ออกจากกันได้ แล้ว ก็ให้ เนเวล่านะครับ กับผู้ติดตามของเขาเนี่ยอีกสามคนสาบานว่า จะไม่ใช้มันเด็ดขาด แต่ถึงแม้ว่าจะทำการสาบานแล้วนะครับ แต่ก็กลายเป็นว่าผู้ติดตามสามคนกลับไม่ทำตามสัญญานะครับ แล้วก็ใช้ไอเทมพวกนั้นเพื่อรับพลังไป ซึ่งก็ได้ผลนะครับ ได้ผล ซึ่งทำให้ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเผ่าเอ่อ Dwemer มีเวลามากกว่านี้ เขาก็อาจจะทำสำเร็จนะครับ โอเค ทีนี้เรากลับมาที่เนื้อเรื่องของไอ้เผ่า Shimmer ที่ได้อุปกรณ์นี้ไปก่อน ทั้งสามคนนะครับ ก็เลยกลายเป็นระดับเทพนะครับ ซึ่งเราจะสามารถเจอเขาได้ในภาคมอร์วินนะครับ แต่ว่าในสกายริมจะไม่เห็นเขาเลยเนาะ ก็เนเรว่าก็พยายามที่จะสู้กับทั้งสามคนนี้นะครับ แต่ว่า กลายเป็นว่าเขาไม่สามารถที่จะสู้ได้นะครับ ด้วยพลังของทั้งสามคนที่มีมากขึ้น แล้วก็ทำให้ตัวเขาเองนั่นแหละที่เป็นฝ่ายถูกฆ่าตายนะครับ หลังจากนั้นครับด้วยความโมโหของอซูล่านะ ก็เลยทำให้ ภูเขาเรดเมลเทนนะครับ ปะทุขึ้นนะครับ จนมีละอองเถ้าถ่านนะครับ ปกคลุมมอร์วินทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งเราจะเราจะได้เห็นสภาพนะครับของมอร์วินนะครับ ตรงบริเวณนี้ ใน ดี แอล ซี Dragonborn แล้วก็ทำให้เนเรว่านะครับที่ถูกฆ่าตายเนี่ย ได้กลับไปเกิดใหม่นะครับ ตามคำพยากรณ์ และได้สาปเผ่า Shimmer ครับให้มีผิวสีเทาและมีดวงตาสีแดง ซึ่งหลังจากนั้นมาครับเผ่า Shimmer ก็ถูกเรียกว่า Dunmer ซึ่งแปลว่าผู้ถูกสาป แต่ผมคิดว่าเพื่อนๆคงจะคุ้นเคยกับชื่อ Dark Elf กันมากกว่า และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดนะครับที่เตรียมมาสำหรับคลิปนี้นะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรผมขอตัดสินใจก่อนละกันเนาะ เอาเป็นว่ายังไงเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ